แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีโชคพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่
ป้าหมอเศรษฐีค่ะ
ยี่สิบ นะคะเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะเป็นประจำทุกวันนะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องค่ะนะมันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องท่านใดท่านหนึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะเพราะว่าเราทำนายดวงโดยรวมนะคะยังไงแล้วใครต้องการดูดวงส่วนตัว ไอ ดี ไลน์มานะคะทักไลน์มาค่ะพี่น้องค่ะเอาละเพื่อไม่เสียเวลานะคะในวันพรุ่งนี้เรามาดูกันค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับเป็นแบบไหนนะเงินดีค่ะนะในวันพรุ่งนี้เงินดีค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะการเงินเริ่มตั้งดีละสำหรับแปดเหรียญนะคะและก็บางท่านอาจจะเดินทางอย่างไม่มีแปลนนะคะพี่น้องค่ะเนาะเออไปแบบด่วนๆนี่นะคะไปแบบด่วนๆและก็พี่น้องวันอาทิตย์มีเรื่องเก่าๆที่จะต้องสะสางค่ะพี่น้องค่ะเนาะเรื่องเก่าๆจะเป็นเรื่องเอ่อที่เรามีความรู้สึกว่าอึดอัดใจนะคะเป็นปัญหาเก่าๆที่ย้อนมานะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานก็แล้วแต่ความรักความสัมพันธ์หรือไม่ก็เป็นเรื่องของการเงินนะคะยังไงแล้วก็อย่าจิตตกนะคะส่วนเรื่องการเงินก็ตั้งดีขึ้นละนะคะเออนะคะและ
นะคะพี่น้องวันอาทิตย์นั้น
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของมรดกเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของค้าขายนะคะเออนายหน้าอย่างนี้นะคะตอบโจทย์ค่ะในวันพรุ่งนี้ใครที่ทำกิจการเกี่ยวกับเรื่องของนายหน้านะคะเออนะคะในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะในวันพรุ่งนี้มีคำตอบนะคะและก็เป็นไปในทางที่ดีฉะนั้นแล้วในเรื่องของการเงินนะเลิกวิตกกังวลค่ะต่อไปนี้ก็จะตั้งดีหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะอืมโอเคมาดูเลขนำโชคค่ะแปดหนึ่งห้าศูนย์ แปดหนึ่งห้าศูนย์ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ มีความรู้สึกว่าเรื่องการงานโอเคนะคะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆในวันพรุ่งนี้นะคะรวมถึงว่าพี่น้องวันจันทร์หลายท่านนั้นอาจจะเดินทางเนาะในระยะที่ใกล้ๆนะคะทำกิจทำการประสานงานนะคะพักผ่อนไปด้วยในตัวหาลูกค้าไปด้วยนี่อย่างนี้เรื่องของการงานเรื่องของที่อยู่อาศัย โชคดีขึ้นนะคะในลักษณะแบบนี้และก็ยังคงมีไอเดียมีพรสวรรค์มีความคิดสร้างสรรค์นะคะในส่วนของการงานหรือส่วนของกิจการนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์แต่สิ่งที่ต้องเตือนนะคะไพ่ใบนี้ก็คือเรื่องของอารมณ์มีความรู้สึกว่าควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้ในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอารมณ์ไม่ปกติและรู้สึกว่าไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะนะไพ่ในลักษณะราชินีพระจันทร์มีทั้งข้อดีและมีทั้งข้อเสียฉะนั้นแล้วเราต้องรู้อารมณ์ของเราถ้าเมื่อไหร่ที่เราอารมณ์ไม่ปกติเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวก็คือราชินีพระจันทร์แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราปิ๊งไอเดียนะคะมีพรสวรรค์หรือมีเซนส์พิเศษแรงๆก็คือราชินีพระจันทร์เช่นกันนะคะพี่น้องวันจันทร์เนาะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะในวันพรุ่งนี้มาดูเลขนำโชคค่ะสี่ หนึ่งศูนย์สอง สี่หนึ่งศูนย์สองค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะบ้างค่ะ
มาดูพี่น้องวัน
สำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายนะคะและก็ในวันพรุ่งนี้สามดาบขึ้นพี่น้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของบริวารนะคะความหมายว่าถ้าเราทำนะคะอะไรร่วมกับบริวารนะคะลงทุนลงหุ้น หรือมีพันธสัญญากันนี่ก็ต้องระวังนะคะในวันพรุ่งนี้เพราะว่าขึ้นสามดาบหรือใครที่ขอความช่วยเหลือใครเอาไว้และรับปากนะอย่างดิบดีว่าจะช่วยเหลือพี่น้องวันอังคารนะในวันพรุ่งนี้ก็ต้องเผื่อใจนะคะเผื่อว่าเราจะได้วางแผนใหม่นะคะในลักษณะของสามดาบ ระมัดระวังในส่วนของสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะเนื่องจากว่าดูร่องรอยพี่น้องวันอังคารทำงานหนักนะคะอ่าใครที่มีความดันไขมันนะคะหัวใจนี่อย่างนี้ต้องระวังด้วยนะคะสำหรับสามดาบนะในลักษณะวันนี้แต่ว่าพี่น้องวันอังคารบางท่านนั้นเนี่ยโชคดีนะคะในส่วนของบริวารคนรักนี่นะคะนี่อย่างนี้เลยนะคะและก็บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะออกรถใหม่ได้ด้วยนะสำหรับอัศวินถ้วยนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอังคารระมัดระวังเรื่องเดียวค่ะเรื่องของหุ้นส่วนถ้ามีเรื่องของพันธสัญญาเรื่องขอความช่วยเหลือนะคะเผื่อใจนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขเจ็ดสามนะคะและก็ ศูนย์ เจ็ดสามหนึ่งศูนย์ เจ็ดสามหนึ่งศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะอ่าพุธกลางวันนั้นก็น่าจะออกเดินทางค่ะในวันพรุ่งนี้แก้ปัญหาหาหมอก็ได้นะคะเดินทางจริงๆด้วยเนาะแต่ว่า
กลางวันบ้างค่ะ
ทุกอย่างเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีถ้ามีปัญหาอะไร นะคะเดี๋ยวค่อยๆนะคะแก้ได้แกะได้นะคะด้วยเงื่อนเวลานะไม่สบายก็เริ่มหายแล้วสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะใครรอข่าวอะไรอยู่ก็จะได้ข่าวดีค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะและได้ร่วมฉลองความสำเร็จนะหนึ่งเรื่องสองเรื่องนะคะนี่อย่างนี้เลยนะคะอ่าเฉลิมฉลองในสิ่งที่ดีๆนะคะกับบริวารนะนะคะเนี่ยคนในครอบครัวก็แล้วแต่เพื่อนร่วมงานก็แล้วแต่นะคะอันนี้คือสามถ้วยนั่นเองค่ะอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะหก หก เจ็ด สาม หก หก เจ็ด สามค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะกลางคืนหกถ้วยขึ้นนะคะง่วนอยู่กับบริวารในครอบครัวคนรักและก็บางท่านก็รีรอรอจังหวะรอโอกาสนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะหรือเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็แล้วแต่แต่พี่น้องวันพุธกลางคืนยังคงมีบริวารนะคะคนรักนะนี่อย่างนี้กัลยาณมิตรที่ดียังคงเป็นไพ่ถ้วยคู่อยู่ก็แสดงว่ายังมีคนสนับสนุนเราในทุกเรื่องช่วยเหลือเราในทุกเรื่องนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะส่วนเรื่องของการเงินก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะคะมีช่องทางนะคะในการหารายได้เข้ามานี่อย่างนี้นะใครที่คิดอยู่ในหัวและยังไม่ได้ลงมือทำก็ลงมือทำได้เลยนะคะจะประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะไพ่ในลักษณะแบบนี้ถือว่าดีค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะหกเก้าสองเจ็ด หกเก้าสองเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันน้องวันพฤหัสบดีติดดาบนะคะลังเลสงสัยนะคะที่ผ่านมาและก็ในวันพรุ่งนี้ก็เริ่มอะไรใหม่ๆกิจการใหม่โปรเจกต์งานใหม่มีพลังขึ้นเหมือนเด็กๆเรื่องเครดิตเรื่องการเงินเรื่องเงินทุนเรื่องของผู้สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องการเงินดีเยี่ยมนะคะและก็ในลักษณะนะเหมือนกับการตัดสินอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นไปในทางที่ดีนะคะโดยบุญกุศลที่พี่น้องวันพฤหัสบดีทำมาแต่หนหลังนะคะก็ส่งผลให้ต่อไปนี้ทุกอย่างคลี่คลายดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานเงินนะคะหรือเรื่องของบริวารก็แล้วแต่ฉะนั้นแล้วไพ่ชัดเม้นถือว่าตอบโจทย์นะคะอยู่ใบที่สี่นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะสองหนึ่งห้าศูนย์
สำหรับพี่พฤหัสบดี
สองหนึ่งห้าศูนย์ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะอ่าสำหรับพี่น้องวันศุกร์เริ่มมีพลังขึ้นหลังจากเงียบๆนิ่งๆนะคะอ่ามีไฟเหมือนเด็กๆมีบริวารเป็นผู้หญิงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะให้ความรักความเมตตาช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีโชคดีมีเงินเข้ามือมีโชคมีลาภเข้ามาแบบฟุกๆอ่าได้ของฝันของฝากของที่อยากได้นะคะอะไรก็แล้วแต่ที่สิ้นหวังไปแล้วพี่น้องวันศุกร์คะในวันพรุ่งนี้มีคำตอบตอบโจทย์นะคะมีความหวังนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาแบบฟุกๆนะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกไพ่หนึ่งเหรียญก็ถือว่าตอบโจทย์ดีมากเลยค่ะอ่าอย่างนี้เลยค่ะพี่น้องวันศุกร์ถือว่าเป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะคะในวันพรุ่งนี้มาดูเลขนำโชคค่ะเก้าหนึ่งและก็สี่ห้า เก้าหนึ่ง สี่ห้าค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับรู้สึกว่า
นี่ พี่น้องวันเสาร์
รอโอกาสรอจังหวะนะคะอ่าได้งานทำละสำหรับผู้ที่ว่างงานในวันพรุ่งนี้ก็มีโปรเจกต์งานนะคะเข้ามาแต่ที่ส่วนที่จะต้องระวังก็คือให้ระวังบริวารนะคะทิ้งภาระไว้กับเราละในวันพรุ่งนี้นะเรื่องใดเรื่องหนึ่งจะต้องแกะปัญหาด้วยตนเองนะอย่างบอกบอกก็คือทิ้งงานทิ้งภาระงานให้เรารับผิดชอบนะคะระมัดระวังในวันพรุ่งนี้ถ้ามีการลงทุนลงหุ้นกับใครก็แล้วแต่ค้ำกู้ไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าบริวารจะทิ้งให้เรารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวไม่ได้เลยห้าดาบนะคะและก็พี่น้องวันเสาร์หลายท่านยังคงที่จะทำงานลุยๆนะคะเหนื่อยๆหนักๆแต่ก็ต้องสู้ค่ะพี่น้องขานะยังไงแล้วก็มีราชาไม้เท้านะคะเอออยู่นั้นก็แสดงว่าพี่น้องวันเสาร์เอาอยู่เอารอดหมดทุกเรื่องละค่ะนะคะระมัดระวังเรื่องเดียวคือเรื่องของบริวารจะสร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนไว้ให้กับพี่น้องวันเสาร์ละค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะอืมมาดูเลขนำโชคค่ะเก้า ห้าแล้วก็ห้าเจ็ด เก้าห้า ห้าเจ็ดค่ะพี่น้องวันเสาร์ป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขนะคะแข็งแรงแข็งแรงนะคะและก็โชคลาภทวีคูณค่ะในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ